กนะ ให้อ้ายนะจับเอาก็ได้ โอ้
โอ้ยเย็นดิ
เย็นเด้อว่ามาแต่เช้าอีหลีมื้อนี้เนาะ
อาจารย์เอง
สองยันแตก
เลย อันนั้นเนาะมันอ่อนเลยค่ะ
อืม
แบบว่าทางในมันน่ะเป็นปูนบ่
อืม
ปูนแล้วเพิ่นทา โดยกล่าวสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ โดยมาพบพ่อน้องอาตี้อีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้เนาะมาอยู่เฮือนไอโมพี่น้องไอ้ยามเช้าๆโดยมามื้อนี้พี่น้องเห็นทั้ง สร้างเพิ่นเนาะมาเฮ็ดแต่เช้าแห้งพี่น้องเอ้ยโดยน้องอาตี้ก็มาเช้าแน่หั้นแหละเนาะ จักว่าเอื้อยโมเพิ่นไปขายเครื่องบ่จักพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ก็บ่ได้แชตถามเอื้อยเพิ่นหั้นนะเพราะว่าวานนี้ก็เพิ่นไปซื้อของอันเครื่องอิหยังมาขายแหละพี่น้องเนาะพาลูกไปแต่เช้าๆ5 โมงเช้าพี่น้องเอ้ยก็บ่ฮู้ว่า เพิ่นเอิ้นจักโมงเนาะฝั่งไทยเพิ่นพี่น้องเพิ่นเอิ้นจักทุ่มหั้นนะโดย ตอนสิแจ้งหั้นแหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปขายเครื่องหรือบ่วานนี้เพิ่นซื้อสาลีมาเนาะน้องอาร์ตี้ก็เลยซื้อซอยเอื้อยเพิ่นแล้วก็เพิ่นก็ไปหลอกขายแถวนี้นำพี่น้องเอ้ยก็เลยเบิดเนาะบ่ได้พาน้องเพิ่นไปตากแดด มื้อนี้ก็เลยเข้ามาหาเอื้อยเพิ่นอีกพี่น้องจะมันเฮ็ดหยังเนาะโดยเอาพี่น้องไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ โดยพี่น้องเนาะว่าเปิดภาพมาบัดนี้กะ ทางสร้างเพิ่นมาแต่เช้าแห้งอีหลีพี่น้องไอ้พูเนาะ ว่าตอกกันใส่ผ้าเซลล่าบ่พี่น้องเนาะ <laughs> ว่าบ่เป็นพี่น้องของอาตีเนาะ มา โอ้ยมากมื้อนี้ น้องมนต์คือหนังผู้เดียว <laughs> เป็นหยังอันนี้บ่ฮะ อ๋อมึงเนี่ยพี่น้องอันนี้ก็เปื้อนแท้แม่บ่ซักให้น้องมนต์เนาะแม่นบ่ <laughs> โดยเอาสบายดีเด้อประตู โดยสบายดีอะโม เป็นหยังกินนี่
ตาม
โดย โดยทางเทิงใส่หยังก่อนอันนี้นะสบายดีเด้อ
ขา
เขาแนมขึ้นไป
ไป
มันนั่นเนาะมันสูงเลยเขาขึ้นไปวานนี่
เออ
อันพะเดินผ้ายังเกาะอันนี้นะผ้าไหมอัน
ขาไม่ชลา
ผ้าไหมเซลล่าเนาะเขาบอกว่าถึก
ขาไม่ชลา
ติด ปากเลยโม่หั่นแหละว่าเอาไพ่เซลไพ่โซลาเซล ว่า
มันบ่ถือตรงเลยบ่ได้ถือนะ
เขาบอกบ่ได้ถือเลย ไวแฮงอีหลี งามแฮงอีหลีพี่น้องบัดนี้เนาะ มื้อนี้มาแต่เช้าเนาะมื้อนี้เนาะ
อืม ถึงว่าเฮ็ดนี่ให้มันได้ก่อน
โดย
เห็นมันแล้วไปพุ่น
ใส่ผ้านี่แล้วก็มุงแล้วก็แล้วแล้วเนาะ
อืมลงเนี่ยแล้วแล้ว
คิดว่าสิพาลูกขึ้นซะดอกขึ้นอีหลีนี่ ไอ้โม่อย่าเห็นได้ <laughs> เออ
ได้
บ่อยากสิเว้าเลยค่อยๆได้โม่ลูกนะ ให้อ้ายนะจับเอาก็ได้ โอ้ <laughs> เออ ว้าติโตเฮาขึ้นได้บ่นี่ ได้เนาะ ต้องขึ้นกันเด้อพี่น้องเอ้ย อึบ ไอ้โม่พามาเลาะข้างบน <laughs> ไอ้โม่ไอ้โม่เลาะ เอ้ย สูงแต่ว่า เย็นบ่มน
เลยสบายดี
สบายดี
โอ้ยเย็นเลย
เย็นเด้อพามาแต่เช้าอันนี้มื้อนี้เนาะ แม่เบิ่งดุม
เย็นบ่บ่ เย็นบ่บ่
คอนเลย
เออ
เป็นหยังนะ <laughs> บ่จกเลยคือบ่เสร็จ
เอออยู่พี่เด้อ
เอามื้อนี้จะบ่ได้ไปขายอันขายเครื่องบ่
บ่มีเงินทุนบ่มีทุน
บ่มีเงินทุนแล้ว <laughs> อันขายบ้านนี่ได้เท่าไหร่แสนบ่
เหลือแค่หนึ่งค่ะ
ได้แสนเดียว
หกหมดละ
เบิดเลยเอาไปซื้อหยัง
ซื้อของกินมาเช้านี่
เออเอาไปซื้อแนวกิน มึงไงเขาซื้อมาให้เจ้าแต่ว่า ลืม บ่เป็นหยังเราอยากไปเอาน้ำมันเนาะ กินข้าวแล้ว
กินยัง
กับหยังแหละ
กินจับ
อืม
กินจับ กินจับ
งามแฮงอีหลีทางเทิงนะ
ลงไปลงไป
ต่างคนกำลังเฮ็ดพี่น้อยเนาะ อ้าวไอ้โม่ไอ้โม่ เอ้าคอยลง
ลุงแหละ
มาจับให้เราไม่เฮาย่านดิ
โอ้ยเป็นยังไง
นี่คือตีงแท้ มัดเลยบ่เลย ค่อยๆได้โมยเอาไปแพ้
โหลดแล้วนะ โหลดโหลด
บ่ไหวเฮาว่าแล้ว
เออ
อืม
บ่ไหวแล้ว ขาสั่นแล้ว
ให้ใครบอกให้ขืนมาเนาะ ตกใจไปเลย
โอ้ย
เฮียเนาะ ลวงเลย
อ้าวบ่ได้มาติอันนี้นะ
ระวังเด้อ
ไอ้โม่ เดี๋ยวพาไปเลย
ลงได้ลงได้ตัวจ้อยลงได้อยู่
เพราะ มันคือตีงแท้ค่ะ
ลงมาโดน
ไอ้โมอยู่เอาขืนมา ถ้าเจ้าเจ้าไม่เข้าก็ได้ กูไว้แล้วเอาดิ โอ้ ย่านเนาะ กำลังเฮ็ดอยู่เทิง ติดต่อ น้องมนคือหยอกกับแม่ดีแถมมื้อนี้ หนึ่งข่าวแล้วบ่โม
ละ
หนึ่งแล้ว
ขอเย็น แอะเข็บ
<laughs> เลย
แอะเข็บเข็บเข็บ
หอดเลยพี่น้อง ก็สิแล้วไวดอกมื้อนี้พี่น้องเนาะมาเฮ็ดแต่เช้าคักอันนี้ เป็นหยัง ในขี้มูกย่อยนะเสร็จดู เสร็จมูกดู เป็นน้ำอุ้มม่อนนี่แหละมาถ่ายโมอันว่านี่สองคลิปบ่ก็บ่ได้มีอันผู้ใดเม่นได้เลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเด็กน้อยเนาะอาจจะเป็นอยู่หากาบ่เป็นหยังดอก แต่ก็บ่ฮู้ว่าสิเกี่ยวกับอันแบบ สร้างรายได้หรือบ่หั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่ฮู้ วันนี้ เจ้าขายเครื่อง10ถุงเนาะวันนี้เนาะ สลี10ถุง บ่ให้บ่ อยากนั่ง
ปิดกล้องไปเนี่ย เย็น
ซักคือว่าเห็นซักเครื่องให้น้องมนต์บ่เออเลยตากอยู่ทางพุ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ สร้างมันกำลังลงมือเฮ็ดอยู่เทิงกะ ใส่ผ้าไหมอันเซลล่าแม่นบ่พี่โม จะว่าว่าไผเซลล่าเซล <laughs> เว้าเนี่ยอยากเนี่ยเว้าเนี่ยอยากหัวอยากหัวได้สองคนถูก มาไผแหละอันนี้นะ
แม่ข่อยและ ข่อยอุ้มละก็เป็นแม่ข่อย
แพงมานั่นเจ้ากะ
อืม โอ้ยช่วงหน้าเอามาเป็นลูก
ไอ้โมกล้าขึ้นเซยเฮาลงมายังเสียวเลย จะขึ้นอยู่บ่ผู้เดียวจักกะ
ขึ้น
มนต์เบิ่งได้ผู้
นอกจากเด็กน้อยขึ้นไปแล้วเอาหัวคันไดลง
แม่มาตกใจนะมนต์อ่ะพาขึ้นสูงเนาะ
อันนี้ได้สักขึ้นได้ปะ ทีละขึ้นได้ปะ
บัดแล้วช่วงสิคันได้คักกว่านี้อยู่ดอก อันนี้มันเป็นแนวอันน่ะขึ้นซื่อๆ
ลูกสาวคนที่สอง
จะออกไปหาอันออกไปนอกตอนใดน่ะ
ของเศร้าดีเด้ไปซื้ออันนั้นให้ตาม
น้องก้อนบ่อ๋อโดย เพิ่นมาแต่เช้าเนาะ
ขึ้นกันได้แล้ว
เจ้าหัวหยัง
ช่วย อันน่ะหัวเบาอันนั้นเด้
หึ
หัวคลิปบ่เตียงอันนี้
เป็นหยัง
ตกเตียงเลย
เออจะเบิ่งบ่
หัวแถวหัวว่าหัวเจ็บท้องเมื่อคืนนี้
เพิ่นมักเบิ่งได้เพิ่นนี่เบิดมื้อเพิ่นมักเบิ่งตลก <laughs> อืม น้องมนต์อยู่เซยพี่น้องวันนี้เห็นทางสร้างหลายโพดบ่จัก <laughs> บ่เหงาซ้ำ
ตัวนี้หาต้นปีน้ำบ่ได้ลืม
บ่ จะเอามาใส่โม
มาอยู่เพื่อนเด้
อ๋อ งามแดนี่หูเนาะ ในหัวการ <laughs> สิหายเฮาแล้วหวีพวน
ก็ได้ได้เอ่ยจะตีเอ่ยจะบีบว่าเขาใจ จะได้ได้
ว่าก็มาก็เป็นเนาะ คนเฮานี่ <laughs>
มาให้มาให้
เป็นไปแล้วหมดเลยแม่เจ้านี่เนาะในหัวควันเลย
มาน้องมีเด้
อืม
ก็สว่าสำว่ามาเฮาน่ะ
สั่งมาเจ้าแล้วเนาะอยู่พี่กินข้าวน้ำเจ้าแม่นบ่อืม
อยู่พี่
โดย
อยู่พี่กินข้าวอยู่พี่
อืม กินข้าวนำแบบ
มาหกตัวยังเหลือตัวเดียว
อยู่น้ำไผก็ติดผู้นั้นมา
ตายหมด
อืม
อืม เนาะ งามแฮงอันนี้เนาะผ้าอันนี้แล้วนะผ้าไหมอันนี้แล้วนะ
งานละ
เต็งเต็งอาดาเต็งเต็งอาดาเต็งเต็ง
สี
สองยันแต่
โดย อันนั้นเนาะมันอ่อนเลยค่ะ
มัน
แบบว่าทางในมันน่ะเป็นปูนบ่
อืม
ปูนแล้วเพิ่นทาสีเอาเนาะ เออ
มา
ผ้าเซลล่าพี่น้องแพงเลยนี่
มาเบิ่งนี่เบิ่งนี่เบิ่งนี่
ทางนี้แล้วแล้วไว
เบิ่งนี่เบิ่งนี่ เอาน่ะ
ลอยเอาเนาะ เดี๋ยวก็ประมาณนี้เนาะ
โอ้ใครจะมีพยางงเนาะ <laughs> ก็สิห่มดีอยู่
ก็ที่ถือนี่ก็ที่ถือ เอา
พวกทางนี้ให้งามงามพี่น้องเนาะเพิ่นใส่แล้วแหละทางนี้ งามแฮงอีหลีเฮือนเพิ่นนี่ จักเพิ่นเอิ้นว่าสีหยังเนาะบ่ฮู้ สีทะเลบ่ แม่นบ่
สีทะเลบ่
อยู่กลางแดดเนาะใส่สีอันนี้แหละมันจังบ่ตายสี
ตาแล้วตา
มีแต่สีงามหั้นแหละ <laughs> เออตอกเอาก็ได้เนาะ
เออต่อได้ผลเนาะ
เออ พอรถคิดว่าเห็นเพิ่นเอาอันนั้นเฮ็ด
เอาหยัง
แนวอันนะฮะเด้ อิหยังเป็นน็อตหั้นนะ
น็อตคือกันมันยิงข้าง
อ่า
ปูนเนาะ ก็มีทั้งหัวคนแล้วน็อตหัน
เลยมีน็อตเนาะ
มัน น็อตยิงมันยิงขา นั่น
เออ แต่ว่าเฮือนทางบ้านนอกเนาะหลังใหญ่ๆประมาณนี้ก็ยังแบบอันใส่ผ้ากระจาดหั้นนะ
อืม
<laughs> ไอ้โมได้งามแล้วพี่น้องเอ้ย
งาม
ใส่ผ้าอันเซลล่าพวก <laughs>
ก็มาตัวไม่รถ ก็นี่มาตัวไม่ไป
อุ้ย ตอนไอ้โมถ้าว่าเราเห็นว่ามันบ่ได้มันเราบ่ขึ้นซ้ำ ตอนจะลงนะเราเห็นไหล <laughs> เป็นหยัง หึ โตมนนี่นะ หายบ่จับแก้มนะ เห็นบ่ เป็นหยังเขาจับแบบนี้แหละ เอ้าเป็นมาเพแล้ว โอ้แพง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  เป็นหยัง กินน้ำบ่ เอ้าตบแก้มเจ้าของ
เออ ตีเจ้าของเนาะ
อารมณ์เสียบ่มน <laughs> แม่พาขึ้นบนเลยดิ
เมื่อวานนี่นอนแต่เช้า
ต้องเชิงอยู่เด้อบ่เจ้าเด้อ
นอนแล้วก็ตื่นแล้วนอนโมเนาะ และแม่พาลูกแต่เช้าหลายเฮ้ย <laughs>
ๆเป็น
จะไปสาย เออ ไปเอารถเราลืมเลยซื้อแนวอันกินมาฝากแต่ว่าลืมเอามาสัก เอาให้มน เป็นหยัง
กูจะหายลงมาไม่ดูกันนะ
บ่เว้ยลูกเฮานี่เอาบ่ได้แล้วรถ มาเสร็จให้มาเออ เป็นหยังมน ไป มาเร็ว ไปอุ้มไป เอ้ยอุ้มบ่ได้ <laughs> โมมาไว้แน่ แนมหาเจ้า <laughs> แนมเสิงทางนี้เลย
ให้เจ้า
ซื้อปลาทูกับโอว กินข้าวบ่ ให้กินข้าวแล้วบ่โม มันติดเจ้านะฮะแต่เจ้า ซื้ออันปิ้งปลาทูมาฝากเพิ่นพี่น้องกับอีหยังนะกับอั่วบ่แม่นแหละ ไว้ป้อนน้องมนเพิ่นเนาะ โอ้ว้าติดแม่เลยลูกสาวแม่บ่อันนี้นะ <laughs> ขี้ลายโตซ้ำพี่น้องเอ้ยอุ้ยลุยอยู่ ไอ้โมได้ชุดใหม่มาแต่ไสนี่
เพิ่นเอามาให้
อ๋อเพิ่นเอามาให้ ชุดใหม่งามเลยพี่น้องไอ้พวกเนาะ
เบิ่ง เบิ่ง
<laughs> น้ำตาหย่อยยาวๆเนาะบ่เห็นแม่แป๊บเดียว
เออ
<laughs>
อืม
เค็มเค็ม โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังใส่ผ้า เดี๋ยวก็ได้มุงแล้วกันไอ้โมโอ้สิเบิดเนาะไอ้โมเนาะ ไวอยู่ซะ
เออ
เอาอีหยังเอิ้นตัวว่าซอยนะบ่เอาในเอิกเจ้านะซอยแพร่นะบ่ อืม กำลังซาวเป็นหยังมน <laughs> เออมันแพ้แล้วบ่แม่นอันนั้นของแท้เนาะของเก๊
ใส่อีกก็คั่นอีก
ใส่แล้วก็คัน
บ่อีกอย่างมันก็บ่มีกรอบแหน่
ถ้าใส่กรอบบ่เป็นหยังเนาะ
ตัวเป็นกรอบก็ มันเหี่ย เพิ่นเหี่ยแล้ว
เดี๋ยวคือจะไปบูชาเอาในวัดแม่นบ่ อ๋อ
บูชาอยู่บัดบรรทัด
ได้บูชามาใส่น้องมนต์
เด้บูชาเด้
อ๋อ ระวังกัดคอเด้อ
อันนี้หาเป็นกรอบอัน
บ่มีกรอบคักแน่
บ่เพิ่นสองอันเด้ตัวของข้อยใส่เด้
อ๋อ เพราะว่าใส่ผ้าพี่น้องอยู่ใกล้ป่าซ้ำเด็กน้อยเนาะแขนผ้า มันจังอันนั้น <laughs> เฮ็ดหน้าเซยกะเซยเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ขี้มูกย้อยตลอดอันนี้เป็นหวัดแลเบิ่งนี่
โอ้ยเบิ่นเบิ่นเบิ่น เบิ่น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 
บ่จับไอ้โมเจ็บนะ เจ็บเจ็บบ่เฮ็ด
เบิ่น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  อ่ะเบิ่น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  เบิ่น
ลูกติดแม่คักอันเลย
เบิ่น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 
อืม อยากกินนมบ่ แต่เช้ามานี่ยังบ่ได้นอนบ่มึง <laughs> บ่ต้องอัดก็อย่าบ่เห็นดอกเออขายโลด สิกินอยู่บ่ล่ะ กินไปกินมาก็หลับ อืมคือว่าวันนี้ว่าเอ้ยตุกสิมาซื้อสลีเพิ่นมาบ่ มาแล้วสลีเบิดแม่นบ่ <laughs> ซื้อเบิดเลยแต่เช้าพี่น้องเอ้ยเพิ่นเว้าสิมายามแลงเนาะ สลี10ถุงหนึ่งวันนี้ อืม
เส้นน้อยๆเจาะเข้าไป3 เส้นเลย
อืม พากันมาแต่เช้าเติบพี่น้องทางลุงสร้างเพิ่นก็เนาะ
จะเป็นเงินที่เขาที่บอกที่เป็นคน
ได้ดีแล้ว
อักดากเนี่ย ไอ้มันจะคือบ่จับในหัวในเบิ่งในหัวลงขนาดนั้น
เอ๊ยยิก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 
รับบ่ยัง เอาสายไฟอันนี้ต่อเออเพิ่นต่อเอาขึ้นเทิง น้องมนต์เพิ่นพี่น้องเอ้ย
อ่ะห้ามผู้ใดนี่
<laughs>
หัวบุตูนนะร้องเพลง
ห้องเพลงไปหมดเลยเจ้านี่เนาะ
กับชุเพิ่นกินข้าวเด้
<laughs> เจ้าเบิ่งบ่โหลดมาไว้บ่คือเห็นเอาลง
ก็อะไรวะ
เพิ่นมักเบิ่ง
หัวแถวหัวว่าหัวจะท้อง
โอ้ย
มันซ้ำกันแล้ว
เพิ่นต้องแทกก่อนพี่น้องเนาะเห็นเพิ่นใส่
ลงเฮียกัน เออ
ฝนตกฝนตกฝนตกว่ะ
ชั้นหนึ่งก็ลงชั้นหนึ่งยืนถึงเรื่องยังตัดอยู่คืนมันแน่
<laughs> บรรยากาศเย็นมาแล้วเฮานอนเลยนะเจ้านี่ <laughs> เอาไอ้โมแบบจะตื่นแต่เช้าไปซื้อเครื่องนี่จะตั้งโมงปลุกติ
บ่
แล้วผู้เมื่อเองเลย คิดว่าตั้งโมงไว้แต่เมื่อกลางคืนซะดอก พาลูก
แล้วก็พวกต่างประเทศโทรมาเขาก็ตื่นเลย
พวกต่างประเทศ <laughs> มี FC บ่ จังได ผู้บ่าวติ
พวก อินเดีย
พวกอินเดีย มีคนอินเดียผู้ว่าเจ้านี่ มีอันเพิ่นโทรมาแล้วก็ฮู้เมื่อเลยติ เพราะว่าทางฝั่งเขานี่ทางมันสิเป็นกลางเว้นหมดจังเนาะเป็นยามเว้นถ้าว่ากลางคืนเฮานะ
อ่า เอากินน้ำเย็นนี่บาทด้วยครับ กินบ่
ตกใจ
หายเลยพี่น้องเฮ็ดบ่ถูกใจน้องมนต์นี่เนาะ หายเป็นหายเลย มื้อนี้ก็มาหาไอ้โมตอนแรกว่าเขาสิบ่เจอเลยว่ะไปขายเครื่องอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นก็บ่ได้ไปแล้วเนาะ จนถ้า
ทุนบ่มี
มีทุนพี่น้องเอ้ย มันมีน้อยเนาะสิว่าจั่งใด ว่านนี่หาได้เท่าใดไอ้โมกำไรนะขายเครื่องได้อยู่บ่
20,000 กีบ
ได้20,000กีบ เนาะ สลี10ถุงพี่น้องเอ้ยบ่คุ้มค่าดอกไปใส่น้ำมันอีก ใส่น้ำมัน50แม่นบ่
30
อ๋อจะใส่30,000ถือว่าแพงเติบพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องสิจบคลิปไปก่อนบัดนี้ค่ะพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเพิ่นหายสินอนแล้วนะ เอาเพิ่นนอนก่อนนะโมเอ้ย ขี้โมกแตกดัง <laughs> เอาไปนอนก่อน สินอนบ่ โดย เอาสบายดีเด้อโมเด้อ โดย เพิ่นพานอนก่อนหายแห้งเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> โดยพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ทางช่างเพิ่นก็ มาใส่ผ้าเซลล่าให้เอ้ยโมเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ออกอกกระถึกอยู่ยามเช้า <laughs> โดยเอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อค่ะพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องโดยจากคลิปนี้ไปแล้วเนาะสบายดีสบายดี